คือคือต้องบอกไปสมัยก่อนเนี่ยเหรียญเหรียญทองคำหลวงพ่อพานเนี่ยออกจากวัดเนี่ยให้เช่าบูชาเนี่ยสมัยนั้นอ่ะ
ครับ
องค์ละประมาณ ห้าพัน บาท
โอ้โห ไปไหน
ปีสาม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ก็ไม่ได้ถูกนะฮะ ห้าพันปีนั้น
อ่าก็สมัยนั้นทองบาทละประมาณสี่ สี่พันไม่เกินห้าพันแต่หลวงพ่อบอกว่าเอ้ยถ้าเราทำทองบาทหนึ่งจะมาให้เช่า
ครับ ครับครับ
ห้าพัน ก็เหมือนว่าวัดวัดอะไม่ไม่ได้มีได้อะไร
อืมอืม อืม อืม
อ่าก็เลยเหรียญรุ่นเนี้ยในในการปั๊มเนี่ยก็เลยจะไม่ถึงบาท
ครับ
อ่าจะอยู่ประมาณสักสามสลึง
ครับ ครับ
อ่า
อืม
แต่ทีนี้เหรียญรุ่นนี้วัดไม่ได้มีรายได้มากก็คืออ่าต้องเรียอะไรให้ลูกศิษย์มาสั่งจองนะเพราะทำเท่าอายุหลวงพ่อ
อืม ครับอืม
อ่าแปดสิบแปดสิบสองเหรียญ
อืม โอ้โห ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ใช่อันนี้เป็นจะเป็นเหรียญรุ่นแรกแล้วก็เป็นเหรียญที่หลวงพ่อพานท่านตั้งใจออกแบบด้วยตัวเองด้วยอืม
นะครับ เป็นเหรียญทองคำรุ่นแรก
ใช่ครับ